สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องมีตังกับโบที
กับปูติด
Channel นะคะ
Channel
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ
อุบเห็ดแครงกับหมูสามชั้น
โอเคค่ะ เราไปทำกันเลย
อ่า
ใส่เห็ดแครง ใส่สามชั้น
ใส่ลงไป เลย
ใส่เครื่องแกง ใส่กะปิหรือเคยนะคะ
เคย อ่า
ใส่ไข่ไก่ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา คลุกเคล้าให้เท่ากัน เสร็จแล้วนะคะก็เอามาห่อใบตองเลยค่ะ ต่อไปก็เอามาอุบเลยนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ เรามากลับด้านกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรานำไปใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยค่ะ ไหนนี่ไหน
น่ะมูแหละนี่อ่ะ ยึบเข้าไป
อืม
ของปูแหละนี่ของปูแหละ
อืม
โอ้โห
พร้อมไหมล่ะ
ร้อยเลยร้อยจังมู
ร้อยจัง
รสชาติร้อยมั้ยเลย
รสชาติร้อยเผ็ด
ถึงเครื่อง
ซึ่งก็ ถึงเครื่อง
เออถึงเครื่องทุกอย่างเคยเกลือถึงมัดเราก็เทียมกันร้อยแบบนี้ร้อยอย่างแรง ว้าวอาจารย์นี่เดี๋ยวพวกกินคำร้อยแบบนี้ไรลูกเอ้ยชื่นใจก็ปูไว้ ตอนแรก อุ๊บ อืม อืม ก็ไอ้ตุ้งทุกไอ้นั่นทุกไอ้ เฮ็ดอ่ะ
อืม
ร้อยเฮ็ด
โป้ให้มันขอแรงมั้ย
เขาเขาเคยเห็นแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดเขาได้มาจาก มันยากผายา
อืม
เขาตอนนี้เขาแบบตั้งแต่มาแค่บ้านเขาใส่รถน้ำตอนคืนคืนก็เก็บมาค่า
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าเอาเลย จ้าอยู่
อืมจะอาจมาก
อ่ะอืม อะไร
แรง
อย่าง
อย่างแรง
อืม อืมโอ้เดี๋ยว มา เขียวเลย อืม โอ้ยมุกอร่อย มุกข้าวเขืองมันคือยัง อืม
อืม
อร่อยคือ
เพชรถึงใจมาก
อืม
เพชรถึงใจมาก
ไม่ใช่แต่ร้อยเดี๋ยวกับโอ้กินยาเนี่ยผมเนี่ย
สงสัยวันนี้โปชอบ
ชอบไป
อืม
อืมอุ้ย อืม
อืม
นะเห็ดมังโรยกู โรยวันนี้โรยเหลาโรยมือเหลาเว้ย โอ้ย
สูตรฝีมือนึกกันนะ
ดู โอ้ยเยอะขอบคุณ
อืม
อืม ร้อย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องมีตังกับปู่ถิตด้วยนะคะ บ๊ายบา
บายบาย
ย ขอตัวไปกินกับปู่ก่อนนะคะ บ๊ายบา
บายบาย
ย
จัด ไอ้ น้ำก่อน
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.